ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ได้มาเยี่ยมชม ซุ้มไฟประดับครับ ซึ่งทางอำเภอราษีไศลของเรานะครับ ได้จัดซุ้มไฟประดับครับ ในงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ เก้า ถึงที่ สิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับความสวยงามนี้นะครับ เราจะเปิดให้ชมกันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ทุกวันนะครับ ทุกวันก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้เข้ามาเยี่ยมชมครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมซุ้มไฟของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่ได้มาจัดนิทรรศการในวันนี้ เดี๋ยวจะสวยงามขนาดไหน จะสวยเยี่ยมยอดขนาดไหน เดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาชมไปทีละซุ้มเลยครับ ซุ้มแรกครับเป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแคนครับ มาในธีมของ ลิงแล้วก็แคนนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวตำบลเมืองแคนของเราเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแคนนะครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆมาเลยครับ ตรงนี้เป็นของทางเทศบาลตำบลเมืองคงนะครับ นี่ครับเป็นของเทศบาลตำบลเมืองคงครับ การจัดไฟก็ สวยนะครับ สวยงามมากทีเดียวครับ ก็เป็นซุ้มของต่อมาเป็นของตำบลสร้างปีครับ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างปีนะครับ ก็จะมีพี่น้องมาชมกันค่อนข้างเยอะหนาตากันเลยทีเดียวครับ นี่ครับต่อมาครับ เป็นในส่วนของพระธาตุศรีดานะครับอขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านนะครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งฉากนะครับหนึ่งฉากในภาพยนตร์เรื่อง สัปเหร่อนะครับที่รายได้ทะลุเจ็ดร้อยล้านไปแล้วนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลด่านนะครับ นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เป็นของตำบลด่านนะครับ แล้วต่อมาครับนี่เป็นในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลดูครับ ตอนนี้ระบบไฟก็ ยังคงสวยงามครับ ตามมาด้วย ในส่วนของหนองแคนะครับ ว่านคำครับคุณผู้ชมครับ นี่มีสัญลักษณ์เป็นลิงครับคุณผู้ชมครับ มีกู่โบราณพันปีแล้วก็มีลิงนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เป็นส่วนของตำบล ว่านคำครับ นี่ครับ ในส่วนต่อมาครับนี่ครับเป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่งนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านนี้ฝั่งนี้ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ เป็นขององค์การบริหารอ่าขอประทานอภัยครับ เป็นของเทศบาลตำบลบัวหงครับ นำโดยท่านนายกสมศักดิ์ลาลุนนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบัวหงนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวครับ โอ้โห นะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมครับ นี่ครับเป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับ สวยงามเหลือเกินครับ นี่ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ครับ ตามมาด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลจิกสังทองนะครับแล้วก็ฝั่งด้านโน้นนะครับ เป็นในส่วนของเทศบาลตำบลส้มป่อยครับ ถนนสายวัฒนธรรมของลำน้ำมูลครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ นะครับ แบบ สวยงามนะครับสดๆเลยนะครับที่ เราได้ มาเยี่ยมชมกันนะครับมาเยี่ยมชมกันครับนี่ครับ นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับมาเที่ยวมาชมกันได้ระหว่างวันที่ เก้าถึงวันที่สิบนะครับวันที่เก้าจะมีการประกวดธิดาแม่ย่านางด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของวันที่สิบก็จะมีการ แข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประเพณีนะครับท่านใดที่อยู่ไม่ไกลมากนักนะครับก็สามารถมาชมได้นะครับท่านใดที่อยู่ไกลนะครับสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาต นำเรียนคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับทีมงานบ้านนอก Station ครับขอบคุณครับ